สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
ครับในช่วงที่สองจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นสามร้อยบาทต่อวันนี้ก็เกิดแรงกดดันให้บริษัทโดยเฉพาะขนาดใหญ่ก็ต้องปรับสูงกว่านั้นนะวันหนึ่งสี่ห้าร้อยก็หมายความว่าประเทศไทยจะไม่ใช่ประเทศที่มีค่าแรงถูกอีกต่อไปใน เอ อี ซี เป็นระดับกลางๆแล้ว ต้องเรียนถามดร.จิราพรว่าและแบบนี้เนี่ยการเพิ่มประสิทธิภาพจะมีวิธีการดำเนินทำอย่างไรครับ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะที่ของไทยเนี่ยถ้าไปเทียบกับพม่าเขมร
ครับ
เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพูดถึงจุดแข็งของไทยก็คือเรื่อง skill skill labor ของเราเนี่ยถ้าไปเทียบเนี่ยจะเยอะกว่าแน่นอน
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่ม productivity เนี่ยถ้าเราเพิ่มให้เขา คือคำว่า productivity เนี่ยถ้าจะพูดอีกแนวหนึ่งก็คือว่าต้องเพิ่มให้คนมี multi skill มากขึ้น หรือมีทักษะที่หลากหลาย
หลากหลาย ครับ
มากขึ้น ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนคุณเคยทำแค่นี้ แล้วคุณเคยได้ สองร้อย แต่พอมาสับทักขึ้นมา สามร้อย บาทคุณก็ได้ทำได้เท่านี้อีกมันไม่ใช่คำ productivity คือคุณต้องทำให้ได้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดแข็งของไทยเนี่ยก็คือว่าถ้าเราปรับขึ้นไปก่อนแล้วเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาคนของเราเนี่ยให้ขึ้นตามไปด้วยเพื่อที่ว่าจะได้หนีที่เป็นแรงงานที่เป็นจ่ายน้อยกว่าเราอะค่ะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นกลายเป็นว่าเราจ่ายแพงกว่าเขาแต่ทำได้เท่าเขาหรือว่า
ทักษะอะไรที่เพิ่มเติมที่คิดว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ๆที่ต้องมีเพิ่มเติมฮะทักษะแบบไหน
ทำน้อยกว่าเขา ค่ะ คือ คือตอนนี้เลยถ้าเราพูดถึง skill labor สามร้อยเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องทักษะภาษาอังกฤษอังกฤษนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ไม่ต้องพูดครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าอย่างเช่น ถ้าเขาเคยทำได้เอาง่ายๆ เช่น แต่ก่อนคุณเคยทำทำงานเสร็จคุณเสร็จงานแล้ว แต่ต่อไปเนี่ยพอคุณทำงานเสร็จคุณอาจจะต้องขับโฟล์คลิฟต์ไปเก็บของคือต้องเพิ่ม skill ตัวเองเพิ่มเติมให้คุ้มกับ
ครับ เพิ่มเติม
สามร้อย อย่างเงี้ยค่ะ คือทำให้ครบวงจรมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดว่าเขาต้องเพิ่มทักษะในด้านที่เกี่ยวกับงาน แต่ว่าต่อลายออกไปอีกสักนิดนึงหรือว่าแต่ก่อนบางคนเคยทำแต่เชื่อมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าบางคนเคยแต่โบกปูน ต่อไปก็ต้องต่อลายออกไปสักนิดนึงเพื่อให้เขา cover งานใช่ต้องมี skill ใช่ค่ะ
ครับ เพิ่มเติม ความสามารถ ในแบบไหนทักษะที่เพิ่มเติม
หรือบางทีอาจจะไม่ใช่แค่เพิ่มตรงนั้นฮะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับเชิญ
เพิ่มจากตัวเอง
อืม
คือผมเชื่อว่าหลายคนเวลาเราทำงานเราอาจจะกัก
อ๋อค่ะ
คือวันหนึ่งผมผมก็ได้สามสมมตินะฮะได้สามร้อยผมก็ทำร้อยชิ้นยังไงผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ได้ แต่ณวันนี้เนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
และ
ค่ะ
ผู้บริหารหรือเจ้าของเองก็มองว่าเราจะต้องเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
productivity เพราะฉะนั้นจากที่เรากักอยู่วันวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำเต็มศักยภาพที่เรามีเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยตรงนี้ออกมาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลาย
เพราะฉะนั้นค่ะ
ๆ องค์กรเท่าที่ผมเคยคุยกับผู้บริหารหรือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บางท่านเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
ครับ
เขาไม่จ่ายสามร้อย
อืม
เขาจ่ายห้าร้อยเลย
อืม
แต่มีเงื่อนไขนะ
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้คุณทำได้ร้อยชิ้น
ครับ
ใช่
ผมขอให้คุณทำสามร้อยชิ้นนะแล้วผมให้คุณเลย
อืม
ค่ะ
ห้าร้อย
ครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องเอาสามร้อยเลย
อืม
นั้นปรากฏเขาก็ทำขึ้นมาได้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คือใช่ค่ะ คือยังเลยบอกว่าถึงเป็น สามร้อย เนี่ยนะคะ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกผู้ประกอบการเนี่ยเขาคือถ้าเขาจะจ่ายเนี่ยแล้ว productivity มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาจ่ายได้ก็สู้ได้ เพราะผลผลิตเขาขายเพิ่มได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะ
ถ้าคุ้มค่าก็มีปัญหานะครับ
ใช่คุ้มค่า
ค่ะ
ค่าแรง
ค่ะ
ใช้คำว่าคุ้มค่า
ครับดร.ชลาประเด็นนี้เป็นไงฮะ
ค่ะ และที่เห็นด้วยค่ะแล้วก็มองในเรื่องของแรงจูงใจ ด้วยอย่างที่ดรหลือบอกว่าบางทีจะทำไม่ทำมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองด้วยค่ะ
ครับ
งั้นจริงๆหัวหน้าของเขาเองอ่ะต้องมีวิธีให้เขาตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เขาได้มากเพิ่มขึ้นมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะ contribute อะไรให้กับองค์กรได้บ้าง
ครับ แต่ถ้ามองไปข้างหน้าอีกปีสองปีเนี่ยไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยการเคลื่อนย้ายแรงงานที่มีทักษะหรือ skill labor อย่างน้อยเจ็ดอาชีพแรกนะครับตั้งแต่หมอพยาบาล
ค่ะ
วิศวกร
วิศวกรทันตแพทย์นักบัญชีสถาปนิกอะไรเนี่ยหกเจ็ดอาชีพที่ผมจำ
ค่ะ
การสำรวจอีกที
ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแข่งขันแย่งตัวกันมากขึ้นนะครับ คนไทยจะไปทำงานที่ต่างประเทศคนต่างประเทศก็มาทำงานที่ประเทศไทยได้ง่ายขึ้นแบบนี้เนี่ยแนวโน้มของการรับมือเรื่องทรัพยากรบุคคลจะเป็นไงครับ
ค่ะก่อนอื่นถ้ามองที่ตัวคนก่อนละกันนะคะที่เราจะเตรียมตัวสมมติว่าเปิด เอ ซี แล้วเราเราอยากย้าย <laughs> นะคะเอาในมุมมองของพนักงานก่อนนะคะถ้าอยากย้ายอย่างแรกเลยที่คุณต้องเติมน่ะแน่นอนเรื่องภาษานะคะภาษาอังกฤษเนี่ยหลักละแล้วคุณควรจะหาภาษาอะไรที่เป็นภาษาของเขาเพราะว่าบางครั้งใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเช่นต่างประเทศจะย้ายมาไทยอย่างเงี้ยแพทย์เงี้ยค่ะเขาก็
ครับ ภาษาอังกฤษ ครับ อาเซียน ครับ
require ว่าคุณต้องพูดภาษาไทยได้
ครับ
อย่างมุติเราอยากไปอยู่ประเทศอื่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพูดภาษา
อืม
พื้นเมืองเขาได้เหมือนกัน
เช่นมามาเลเซียก็ดีหรืออินโดนีเซีย
ค่ะเขาก็จะมีภาษา
นะครับ
อะไรภาษาตากะล็อกอะไรของเขาเราก็ต้องพอที่จะพูดได้ถ้าคุณ
ท้องถิ่น ครับ
plan ว่าคุณจะย้ายแต่สิงคโปร์ไม่ค่อยมีปัญหา
ก็เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแต่สิงคโปร์ก็พูดจีนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องนิดนึงเหมือนกันถ้าจีนมันก็จะเป็น
ครับภาษาจีนก็อีกอันหนึ่ง
advantage สำหรับเราเหมือนกันนะคะ
ครับ
หรือว่าอย่างที่สองคือจากที่คุณเคยมีมุมมองเรื่องต่างๆเนี่ยคุณต้องเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นนะคะพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้เราจะไปเห็นว่าเอ๊ะพนักงานหรือองค์กรเริ่มให้ความสำคัญเรื่อง
อืม
change เข้าทุกองค์กรใหญ่ๆตอนนี้ค่ะเขาเขาปลูกฝังคำว่า
ครับ
change ให้กับพนักงานเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย environment มันเปลี่ยนเปลี่ยนทุกเรื่องอะค่ะ
ต้องเปลี่ยนเรื่อง ครับ
จะเปลี่ยนทั้งสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน
วัฒนธรรมการทำ
วัฒนธรรม business model ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนั้นทุกคนต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนจะไปแบบอยู่แบบเดิมๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พวกเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าอย่างเรื่องเมื่อกี้พูดถึงวัฒนธรรมก็เรื่อง cross cultural การบริหาร
ครับ
ค่ะ
พวกการข้ามวัฒนธรรม
อืม
เราต้องเปิดหูเปิดตาเรามากขึ้นนะคะว่าประเทศอื่นเขาวัฒนธรรมอะไรเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ดรหลุยมอง
ถ้าเสริมเสริมในมุมเมื่อกี้ในมุมพนักงาน ถ้าในมุมองค์กรเองเนี่ยครับถ้าเราบอกเปิดเสรีแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ดึงดูดคนมาที่องค์กรเรา
อืม ครับ
ถ้าบอกว่าสมมติในประเทศไทยบอกทุกคนจ่าย สามร้อย ทุกคนได้ หมื่นห้าพัน หมดหรือว่าในอาชีพแต่ละอาชีพนั้นทำยังไงเขาจะมาหาเราฮะ
ครับ อืม
สิ่งอันหนึ่งที่ทาง Aon Hewitt เองเนี่ยมีการทำวิจัยแล้วเราก็เจอครับว่าองค์กรหลายๆองค์กรถ้าไปดูใน vision เนี่ยล้วนแล้วแต่บอกว่าอยากเป็น employer of choice
อืม
คืออยากเป็นองค์กรที่
ครับ ลูกจ้างเลยชอบรักนะครับ
ถูกเลือกใช่ไหมฮะลูกจ้างอยากจะเลือกงั้นถ้าจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยตัวองค์กรเองก็ต้องสร้างตัว employer brand
ครับ
เพราะเราสังเกตเห็นว่าที่ผ่านมาในองค์กรแต่ละองค์กรพยายามสร้างแต่ customer brand
ครับ
เพื่อให้ customer เกิด loyalty นะฮะแต่ว่าณวันนี้เองเนี่ยการเคลื่อนย้ายเสรีอะไรต่างๆ ตรงนี้ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งหลาย
ครับ
ๆ องค์กรเริ่มให้ความสำคัญในการสร้างตัว
ครับ
employer brand
ครับก็
เพื่อจะดึงดูด attract และก็ retain
บริษัทใหญ่ๆของไทยเราอย่างปูนซีเมนต์ไทยก็ดี ซี พี Group เขาก็ มีการส่งคนไทยไปทำงานในประเทศอื่นในอาเซียน
ค่ะ
ค่อนข้างจะ
ใช่
เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างปูนซีเมนต์ไทยก็คงเป็นระดับเป็นร้อยอาจจะหลายร้อยไปแล้วตอนนี้นะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำงานในเวียดนามก็ดีในอินโดนีเซียหรือที่อื่นก็ดี ซี พี Group ก็เหมือนกันนะครับที่บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เขาต้องเตรียมยังไงในเรื่องการบริหารบุคลากรในยุคเสรีทางการค้าของ
ค่ะ
เอ อี ซี ครับ
ค่ะคือองค์กรใหญ่ๆจะไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเรื่องการเตรียมการอาจจะมีมาพอสมควรแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างอาจารย์สองท่านพูดในเรื่องของการสรรหางั้นอยากมองให้ครบไปถึงเรื่องของการรับเข้ามาแล้วคนที่มีความสามารถเนี่ยค่ะ
ครับ
เราควรจะทั้งพัฒนาแล้วก็รักษาเขาไว้ให้ได้ด้วยคือต้องทั้งต้องครบหาสรรหาแล้วก็พัฒนาแล้วก็รักษาเขาไว้ให้ได้ หรือว่าอย่างแม้ถึงเรื่องของการสรรหาก็ตามนะคะถ้าเรามองในแง่ของผู้ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าขององค์กรที่จะส่งขยายธุรกิจไปปั๊บแล้วเราจะส่ง ผู้บริหารของเราเนี่ยไปดูแลกิจการในต่างประเทศเนี่ยจริงๆต้องถ้าเราจะเริ่มหาคนที่ใช่อะแล้วคนที่เราอยากได้ด้วยอย่างเงี้ยวันนี้ต้องกำหนดขึ้นมานิดนึงว่าคนที่เราหาเนี่ยคือใครมันจะช่วยประหยัดในเรื่องของการสรรหาว่าจ้างถูกไหมคะถ้าเรามีอย่างน้อยมีสมรรถนะของคนที่เราต้องการว่าเออแบบเนี้ยถ้าไปบริหารกิจการของเราในต่างประเทศแล้วเนี่ยเขาสามารถดูแลคนของเราได้ทำตลาดของเราได้ดี
ครับ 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 ครับ
แต่อันนี้บางทีเราก็ยังไม่ทราบเลยว่าคนใน leadership competency ในแบบที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบจริงๆเราเราสามารถอ้างอิงงานวิจัยได้
ครับ
คือตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปใน เอ อี ซี จริงๆเราก็เลยยังไม่รู้ว่าผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
ในบริบทนั้นคือต้องมีสมรรถนะอย่างไรแต่ถ้าเรากลับไปดูงานวิจัยเนี่ยค่ะ
ครับ
มีมีเยอะแยะมากมายเลยผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ หลังจากที่ส่งจากถูกถูกส่งจาก headquarter ไปบริหารในประเทศต่างๆอย่างมีงานวิจัยอันนึงเนี่ยสัมภาษณ์ผู้บริหารจากสิบบริษัทนะคะซึ่งมีทั้ง
ครับ
Microsoft จี อี
ครับ
Accenture Unilever เนี่ยแต่ฉันจำไม่ได้หมดแต่สิบบริษัทด้วยกันหนึ่งร้อยห้าสิบคนของผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในการไปบริหารกิจการในประเทศต่างๆรวมถึงในประเทศจีนในสิงคโปร์ในอินโดนีเซียมาเลเซียทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
เเขาสัมภาษณ์ออกมาแล้วเขาก็จะได้ความฉลาดหกด้าน
ครับ
ของผู้นำที่ไปบริหารและประสบความสำเร็จ
เช่น
แล้วก็
อะไรบ้างครับตรงนั้น
ความฉลาดทางหกด้านนี้แน่นอนต้องมีไอ
หน้าที่หนึ่ง
คิว
อ่าไอคิวต้องดี
ต้องมีไอคิวคือแต่แต่ไม่ต้องเอาพอประมาณแล้วก็ต้องมีอี
ครับอี คิว
คิว
อี คิว เรื่องอารมณ์
ค่ะอีคิว ค่ะเรื่องของการเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะมีเรื่องของ
ครับ
cultural intelligence
เรื่องของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
วัฒนธรรม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องมี moral intelligence มีต้องมีจริยธรรมเพราะว่าคุณไปเป็นหน้าเป็นตาขององค์กรอยู่ที่ประเทศนั้น
ครับ ต่างประเทศนะครับ
นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ business intelligence แล้วก็มี
หน้าที่ห้า
global intelligence ด้วย
ก็ต้อง
global intelligence หมายความว่าถ้าสำนักงานใหญ่เนี่ยต้องการอะไรอยากได้แบบนี้มาตรฐานเป็นแบบนี้
ครับ
เราต้องดูท้องถิ่นนิดนึง
อืม
ว่า เราเราเราสามารถที่จะ blend เข้าไปด้วยกันได้ไหม
ปรับปรับเปลี่ยนยังไงให้เข้ากัน
ปรับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนคือถ้าเรา เราบังคับว่าเนี่ยต้องเป็นแบบเนี้ย standardize เหมือนกับทาง headquarter
มาตรฐานเดียวอะไรอย่างนี้คงไม่ work
ใช่ หลาย ๆ ที่ก็ fail มาแล้ว
ครับ
ซึ่ง
Google ก็เจอมาแล้วถูกไหมคะเข้าไปในประเทศ
อืม
ค่ะจีน
จีน Facebook ก็เจอมาแล้ว
ใช่
ครับ
Disney ยังเจอมาแล้วเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ปรับตัว
ครับ
เสริมอาจารย์ตรงนี้ฮะทาง Aon Hewitt เรามีทำวิจัยประเทศในทาง เอ อี ซี
ครับ
ถ้าเรื่องของ leadership competency เลยเราก็เจอประมาณ สี่ห้า ตัวเนี่ยครับ ว่าหนึ่งก็คือเรื่องต้องมี
ค่ะ
global mindset
ครับ
อืม
นะครับไม่ใช่แค่แค่ local ของเรา อันที่สองคือเรื่อง change management ที่อาจารย์พูดถึง
ครับ
นะครับอันที่สามคือเรื่องของ communication
อืม
อืมค่ะ
นะฮะว่าจะต้องสามารถที่จะมีการสื่อสารต่างๆได้
สื่อสารนี่นะครับ
อันที่สี่คือเรื่องของ people skill
อืม
ว่าจะต้องมีความสามารถในการที่จะไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นการดูแลการพัฒนาคน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อันที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ adaptive
ครับ
อืม
เรื่องของตัวเองจะต้องมีการพัฒนาการ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา
ค่ะ
ครับอันนี้คือในรูปแบบที่บริษัทไทยไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็ส่งคนไทยไปทำงานในประเทศอื่นในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดขาเข้ามา inbound ของเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจอื่นในอาเซียนส่งมาตั้งเปิดธุรกิจในบ้านเราอันนี้ดูแล้วแนวโน้มจะมีอะไรใหญ่ๆครับ ดรจิรพร
หมายถึงธุรกิจหรือทักษะ
ธุรกิจต่างชาติที่จะมาเปิดในประเทศไทยเนื่องจาก เอ อี ซี นี่
ธุรกิจต่างชาติเหรอคะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยถ้าในทางกลับกันเนี่ยเหมือนเราจะหนีไปเปิดต่างประเทศเยอะนะคะเพราะว่า
อืม ครับ
อย่างที่บอกว่า
แต่มาเลเซียก็มาเปิดที่เราเยอะธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี นี่ก็เป็นยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียแอร์เอเชียไทยแอร์เอเชียนะครับก็
อ๋อ คืองี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเน้น
สิงคโปร์ก็เยอะใช่ไหมครับ
เน้นว่าเป็นธุรกิจบริการแล้วกัน
ครับ
นะคะถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยคนไทยจะมีจุดแข็งคือเรื่องบริการเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอะไรที่เป็นพวกธุรกิจบริการธุรกิจที่ไม่ใช้แรงงาน
ครับ
นะคะถ้าเป็นแรงงานเนี่ยมันจะมีการย้ายไป ในต่างประเทศที่ค่าแรงเนี่ยมันถูก
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเริ่มเกียร์จะไปทาง ตะวันออกมากขึ้นนะคะพวกตะวันออกเนี่ยเขาจะเหมือนกับธุรกิจบริการพวกเทคโนโลยีพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าพนักงานของเราเริ่มมี
ครับ
skill แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีเป็นประเภทเนี่ยค่ะที่เริ่มให้ความสนใจแล้วก็มาลงทุนมากขึ้นนะคะคนที่ต้องการ
ครับ
skill เพราะว่าต้องยอมรับว่าคนไทยของเราเนี่ย skill ดีแล้วก็เป็นคนที่ทำงานละเอียดแล้วก็ประณีต service mind ก็ดีอะไรเงี้ยพวกงานแบงก์งานโรงแรมโรงแรมเนี่ยขยายไม่หยุดเลยนะคะ
Service Mind นะครับ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงแรมอะไรต่างๆเหล่านี้พวกธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ ก็ล่าสุดก็กลุ่ม
ค่ะยังใช้ได้อยู่
โรงโรงพยาบาลธนบุรีก็บอกว่าจะไปลงทุน เจ็ดหมื่น ล้านเปิดโรงพยาบาลหลายแห่งในประเทศจีน
ค่ะ
ในอีก ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับกลุ่มโรงแรมดุสิตธานีก็บอกจะไปรับบริหาร
อือฮึ
โรงแรมสิบแห่งในประเทศจีน
ใช่ค่ะ เพราะนี่คือจุดแข็ง
นะครับ อันนี้คือจุดแข็งที่เราไปคืออาเซียนนี่คงไม่ใช่แค่สิบประเทศแต่อาเซียนบวกสามบวกหกอาเซียนมี
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จีน มีญี่ปุ่นมีเกาหลีมีอินเดียอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ที่ทางธุรกิจไทยขยายออกไปในภูมิภาคในแบบนี้ก็
ค่ะ
ดรหลุยจะเสริมไหมว่าแล้วเขาเรื่องแบบนี้เนี่ยจะมีประเด็นอะไรใหญ่ๆที่ต้องจับตามอง
ผมมองว่าเวลาที่เราไปเนี่ยบางครั้ง
ครับ
เราไปด้วยตัวเองไม่ได้ครับ
อืม
แต่เราอาจจะต้องจับมือ
กับท้องถิ่น
กับท้องถิ่นใช่ครับเพราะมันมีหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย เรื่องของวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
เรื่องของวิธีคิด
อืม
mindset ต่างๆ belief ความเชื่อค่านิยม
ครับ ท้องถิ่น
ของท้องถิ่นและของตัวเรา
ซึ่งไม่เหมือนกับเรา
ซึ่งบางทีมันต้อง bridge กัน
อืม
ดังนั้นการที่ที่เราเดินไปลุยคนเดียวบางทีอาจจะแทนที่จะประสบความสำเร็จอาจจะล้มเหลว
ครับ
ยังจะสังเกตเห็นว่าโมเดลธุรกิจหลาย ๆ หลายๆค่ายทำตอนนี้
ยักษ์ใหญ่ในโลกตะวันตกก็เจอมาแล้ว Google เขา
ครับอ่า
ค่ะ
ล้มเหลวไงฮะในประเทศจีนที่เท่าที่จำได้
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรามี Google อาจจะมีความเชื่อนะคะว่าเรื่องของการเปิดเสรีทางการสื่อสารการทางหาข้อมูลเนี่ย
ครับ อืม
เป็นทุกคนในโลก
เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแบบในตะวันโลกตะวันตก
มองหามองหาเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะหรืออย่าง Facebook เองก็ตามอาจจะมองว่าเรื่องของการแชร์ข้อมูลเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้เป็นอิสระ
ครับ ครับ
หรือแม้แต่ดิสนีย์เนี่ยตอนที่ไปเปิดที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
ก็มองว่ามิกกี้เมาส์เนี่ยเป็นขวัญใจของคนทั้งโลกแต่ว่าไม่ใช่ของคนฝรั่งเศส
อืม ครับ อ๋อครับ
แล้วเขาก็ไม่ให้ขายไวน์ในใน park ของเขา
ครับ
ในใน kiosk ไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เลยเกือบที่จะล้มละลายด้วยซ้ำไปตอนแรกๆแต่หลังจากนั้นมาดิสนีย์ปรับตัวปรับตัวเยอะมากแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือแม้แต่
ครับ
Google เองเนี่ยตอนประเทศญี่ปุ่นหลังจากเหตุการณ์สึนามิอะค่ะ
ครับ
Google ก็เข้าไปใช้ Google Map ในการช่วย rebuilding effort
ครับ
อันนั้นเขาก็ปรับตัวได้ดีเหมือนกันคืออันนี้มาจากการที่เรียนรู้ค่ะเรียนเรียนถูกเรียนผิด
เรื่องภาพพจน์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วแชร์เป็นเคสจริงๆแล้วกันเพราะช่วงนี้ค่ะ
ครับ
จะได้มีโอกาสเข้าไปทำพวกที่ต่างประเทศเยอะในแถวๆอาเซียนเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นความตื่นตัวเขาเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกลาวพม่าเขมรเวียดนามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นคือ
ซีแอล เอ็ม วี เนี่ยเริ่มต้นยังไงสำหรับบริษัทไทยฮะที่จะเข้าไป
คือ คือณณตอนนี้เอาเป็นว่าณตอนนี้มีโอกาสได้ไปทำที่ปรึกษาในประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วน่าก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะที่เริ่มทำเลยเบื้องต้นเลยเนี่ยเขาเริ่มทำ
ครับ
salary survey
ครับ
ก็คือทำสำรวจค่าจ้างและเงินเดือนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าพอจะเปิด เอ อี ซี แล้วเขากำลังจะเตรียมธุรกิจเขาเขาจะเริ่มหันคนจริงๆแล้วหรือว่าอย่างของเราเนี่ยราชการก็เพิ่งปรับนะคะเพิ่งปรับฐานเงินเดือนของเขา
ถูกกับประเทศไทยสักกี่เปอร์เซ็นต์อย่างลาวกับไทยเนี่ยครับราชการ
โอ้โหแต่ก็ยังถูกกันเยอะนะคะแต่ว่า
รายได้ ครึ่งต่อครึ่งไหม
เกิดครึ่งต่อครึ่งได้ได้ค่ะ
เงินเดือนข้าราชการลาวกับไทยครึ่งต่อครึ่งนะครับ
น่าจะได้นะคะได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้พอเขาปรับขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมาเทียบเท่าใกล้เคียงกับเอกชน
อืม
ไม่ต่างกันเยอะ
ครับ
นะคะพอไม่ต่างกันเยอะเนี่ยกลายเป็นตอนนี้คนก็หันไปทำงานของรัฐบาลมากขึ้นเพราะยังไงเนี่ยแต่ก่อนเขาเลือกระหว่างเอกชนกับรัฐบาลจะเหมือนไทยสมัยก่อนนะคะก็คือว่าคนก็ยังชอบทำ
ครับ เอกชนลาวต้องปรับหนีเพื่อจะรักษาคน
กำลังจะปรับหนีกำลังจะปรับหนีเพื่อเพื่อรักษาคนค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มมีความสนใจด้าน survey ออกมาอีกแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่ารัฐบาลมาปรับเท่าแล้วก็ปรับให้เยอะ
ครับ ครับ
นะคะรวมทั้งพวกธุรกิจแบงก์หรืออะไรเงี้ยเขาเริ่มปรับให้ขึ้นเยอะมากตอนนี้ของเรา
ครับ
น่าสนใจมากโมเดลของเขาค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะกลับมาสรุปว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับไม่ใช่แต่ในประเทศไทยอย่างเดียวแต่ผู้บริหารไทยธุรกิจไทยที่ไปลงทุนใน เอ อี ซี ต้องปรับตัวยังไงครับ